Morning selamat pagi เจ้าอันนะคะ พามาชมดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ดาวโรยนะคะ ดาวโรยบานแล้วค่ะ ประมาณสองเดือนได้นะคะ สองเดือนค่ะ ดอกดาวโรยค่ะ ยามเช้านะคะ พาชมต้นไม้ดอกไม้นะคะ ยามเช้าเบิกบานค่ะ สดชื่นแจ่มใสนะคะ อากาศยามเช้าจะดีมากเลยค่ะ ถ้าเราตื่น ตื่นทัน เจ็ดโมงเช้าเนาะ ความสดชื่นสดใสของน้ำค้างน้ำฝนก็ยังมีให้เห็นอยู่บนใบไม้นะคะ อันนี้สีเหลืองเข้มนะคะ ดาวโรยเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็พี่กินก็ออกมาจากที่บ้านเก่านะคะ เอามาปลูกใหม่นะคะ สีแตกต่างกันนะคะ เสียงอีกา ฝั่งนี้ก็มีนะ ฝั่งหน้าบ้านเนาะ ฝั่งใกล้กับประตูรั้วนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่บานดอก อุ้ย เสียงอีการ้องลั่นเลยค่ะ ยามเช้า อันนั้นต้นมะกอกนะที่พี่กริซื้อค่ะ พาชมดอกไม้ยามเช้านะคะ สดใสยามเช้าค่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆน้องๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชมกัน Terima kasih คำเสีย thank you bye bye ค่ะ